สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ โดยคุณครูจิดาภา คงแสนคำค่ะ เรื่องจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ หลักค่าประจำหลักและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ ซึ่งมีจุดประสงค์ดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถเขียนหลักค่าประจำหลัก และการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถอ่านหลักค่าประจำหลัก และการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูป การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับใช้เลขโดด 10 ตัวนะคะ ได้แก่ 0 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 นะคะ เขียนโดยอาศัยหลักและค่าประจำหลักดังนี้นะคะ หลักหน่วยคือเลข 1 หลัก 10 คือเลข 10 หลักร้อยคือเลข 100 หลักพันคือเลข 1,000 หลักหมื่นคือเลข 10,000 หลักแสนคือเลข 100,000 หลักล้านคือเลข 1 ล้านนะคะ และต่อไปก็คือเช่นหลัก 10 ล้านก็คือเลข 10 ล้านนะคะ ซึ่งหลักหน่วยกับหลัก 10ได้ดังนี้นะคะ ได้ 10 คูณ 1 นะคะ เท่ากับ 10 ต่อไปหลัก 10 กับหลักร้อยก็คือ 10 คูณ 10 ได้ 100 นะคะ ต่อไปหลักพันก็คือ 10 คูณ 100 ก็ได้ 1,000 นะคะ แล้วก็จะไปเรื่อยๆนะคะ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ 57,909,176 นะคะ หลัก 10 ล้านคือเลข 5 หลักล้านคือเลข 7 หลักแสนคือเลข 9 หลักหมื่นคือเลข 0 หลักพันคือเลข 9 หลักร้อยคือเลข 1 หลัก 10 คือเลข 7 นะคะ หลักหน่วยคือเลข 6 57,909,176 นะคะ คือ 50 ล้านกับ 7 ล้านกับ 9 แสนกับ 0 หมื่นกับ 9,000 กับ 100 กับ 70 กับ 6 หน่วยนะคะ อันนี้คือการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ ซึ่ง 5 ในหลัก 10 ล้านนะคะ มีค่าเท่ากับ 50 ล้าน 7 ในหลักล้านมีค่าเท่ากับ 7 ล้านนะคะ 9 ในหลักแสนมีค่าเท่ากับ 9 แสนนะคะ 0 ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 0 นะคะ 9 ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 9,000 นะคะ 1 ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 100 นะคะ 6 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 6 เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้นะคะ 57,909,176 นะคะ ก็ได้เท่ากับ 50 ล้านบวก 7 ล้านบวก9แสนบวก 0 บวก 9,000 บวก 100 บวก 7 และก็บวก 6 นะคะ หรือเขียนในรูปนี้นะคะ อันนี้ให้นักเรียน อ่านแล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองด้วยนะคะ อันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาด้วยนะคะ กำหนดตัวเลขคือ คุณครูกำหนดให้นะคะคือ 108,208,926 นะคะ ให้นักเรียนเติมตัวหนังสือและก็ตัวเลขลงในตารางนะคะ ซึ่งคุณครูกำหนดตารางให้ดังนี้นะคะ คุณครูใบ้ให้แล้วนะตารางในช่องหลักแสนนะคะ หลักแสนคือเลข2แล้วหลักร้อยล้าน หลัก10ล้าน หลัก1ล้าน เป็นเลขอะไรบ้างให้นักเรียน ตอบคุณครูด้วยนะคะ แบบฝึกหัดนะคะต่อเลยค่ะ แล้วทีนี้ 108,208,926 คือเลขอะไรกับอะไรบ้าง เช่น 100 ล้านกับ 0 กับ 8 ล้าน ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดต่อนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวหนังสือในหลักและเติมตัวเลขแสดงจำนวนมีค่า ในแต่ละหลักให้ถูกต้องนะคะ เช่น ข้อที่ 1 เลย 1 ในหลัก ร้อยล้านมีค่าเท่ากับ 100 ล้าน 0 อยู่ในหลัก 10 ล้านมีค่า 0 8 อยู่ในหลัก จุดจุดจุดมีค่าเท่ากับจุดจุดจุดนะคะ ต่อไปเรื่อยๆเลย ให้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มให้ด้วยนะคะ อันนี้แบบฝึกหัดต่อนะคะ ครูก็กำหนดเลขเดิมให้คือ 108,208,962 นะคะ ให้นักเรียนเขียนในรูปกระจายให้ถูกต้องนะคะ ถ้านักเรียนเขียนเสร็จแล้ว คุณครูขอดู งานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ เจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะ